สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ สักแป๊บหนึ่งนะฮะ ก่อนที่ผมจะไปบรรยายข้างนอกนะครับ ก็ เป็นส่วนหนึ่งของ เนื้อหากฎ 7 ข้อนะครับ เป็นคำแนะนำสำหรับการผ่อนบ้านนะครับนี่ต้องถึงจะตรงนะ <laughs> การผ่อนบ้านนะครับ ก็มีคำแนะนำว่าอะไรครับ ก็ สมมุติว่าเรากู้ซื้อบ้านนะครับ วงเงิน 2 ล้าน ดอกเบี้ย 5%ระยะเวลากู้เนี่ยนาน 30 ปี ต้องผ่อนเดือนเท่าไหร่ รวมเป็นเงินทั้งหมดเท่าไหร่ นะครับ เราก็สามารถที่จะคิดได้โดยใช้โปรแกรม EZ Calculator นะครับ ซึ่งโหลดได้จาก มือถือนะฮะทั้งระบบ Android และ iOS นะครับ ก็เป็นรูปนี้นะฮะ แล้วก็โหลดขึ้นมา โหลดขึ้นมาแล้วเรียบร้อยแล้วก็กด TVM Calculator นะกดเข้าไป อย่าลืมนะ กู้ 2 ล้าน ดอกเบี้ย 5% 30 ปีนะ เราก็เปิดโปรแกรมปั๊บ มันก็จะมีหน้าตาแบบนี้ขึ้นมา ก็ใส่เลยครับ present value present value <laughs> อ่านแบบฝรั่งหน่อยนะฮะ2ล้านนะฮะ ก็คือเงินที่เรากู้ ยอดกู้นะฮะ อัตราดอกเบี้ย 5%นะครับ ระยะเวลาเนี่ยต้องแปลงเป็น 360 เดือน เพราะว่า กู้ซื้อบ้านเนี่ยผ่อนเป็นรายเดือน นะ30 ปีคูณ 12 ก็ได้ 360 เดือนนะครับ ทบต้นแบบ รายเดือนฮะ monthly นะแก้ monthly โหมดก็เป็น N นะฮะ กู้ซื้อบ้านนี่เป็น N นะครับ เสร็จแล้วก็หา payment นะ กด PMT เลยครับ กด PMT หาเลย เราก็จะได้เลยว่าเราจะต้องผ่อนเดือนละประมาณ 1736 บาท 43 ตังค์ แล้วไงครับไอเดือนละ 17,000เนี่ยนะฮะกว่าบาทเนี่ยนะครับ 360 เดือนเป็นเงิน3ล้าน8นะฮะ จากเงินต้น 2 ล้าน แสดงว่าเราเสียดอกเบี้ยล้าน8โอ้ my god นะนี่ดอกเบี้ยแค่5%นะได้ดอกเบี้ย 6 7 อะไรเงี้ยนะดีไม่ดีเราอาจจะต้อง เสียเงินซื้อบ้าน 2 หลังเลยด้วยซ้ำแต่ได้บ้านหลังเดียวนะครับทำไงอะครับ คำแนะนำของผมคือว่า หากเพิ่มเงินชำระค่างวดเป็น 2 เท่านะฮะจาก 17,336 เป็น 21,000 คือคูณ 2 เอา 17,000 คูณ 2 เลย ระยะเวลาผ่อนชำระจนครบ จะลดลงจาก 360 เดือนเหลือแค่ 118.12 เดือน นะลองกดดูครับ ลองใส่ตัวเลขแล้วกดดูนะแต่คราวนี้เราจะใส่ payment แล้วก็กดหา period period จะเป็น 118.12 เกิดอะไรขึ้นครับ เงินที่จ่ายไปทั้งหมดจะเป็นเงินแค่2ล้าน5นะครับ เสียดอกเบี้ยไป 500,000 กว่า ประหยัดดอกเบี้ยไปล้านสาม นะฮะเพราะฉะนั้นนี่เราเอาแนวคิดเนี้ยมาเป็น ตัวตั้งในการที่จะหาว่าเราจะกู้เงินซื้อบ้านเท่าไหร่ดีนะฮะสรุปก็คือว่าหากเรามีเงินผ่อนบ้านเราก็กลับไปมองดูว่าเรามีงบประมาณในการผ่อนบ้านต่อเดือนเท่าไหร่สมมุติว่าเรามีงบประมาณผ่อนบ้านเดือนละ 15,000 เอา 15,000 ไปหาร2ครับได้ 7,500 แล้วก็ 7,500 เนี่ยไปหาค่างวด นะหางวดเพื่อย้อนกลับไปหายอดเงินกู้ นะเปิดโปรแกรม เดิมขึ้นมาครับนะ เราก็ใส่ไปเลยปั๊บปั๊บปั๊บ ก็พบว่า7,500เนี่ยนะฮะ เราจะได้ยอดเงินกู้บ้านเนี่ยประมาณ1.39 ล้านคือประมาณ 1.4 ล้านนะครับประมาณ 1.4 ล้านนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ไปกู้แค่ 1.4 ล้าน นะครับกู้แค่ 1.4 ล้าน แต่ถึงเวลาเราผ่อนตอนนั้นเราผ่อน 15,000 เพราะเราตั้งงบไว้ 15,000 มาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้น นะครับจากเดิมแบบนี้ใช่ไหมฮะ ตีกลมๆเป็น 1.4 ล้านนะฮะ 1.39 ล้านตีกลมๆเป็นสมมุติว่าเรากู้ 1.4 ล้าน นะเรากู้ 1.4 ล้านก็เป็น present value นะฮะแล้วก็ เราผ่อนเดือนละ 15,000 ไม่ใช่ 7,500 นะเพราะเราแผนไว้เรามีแผนวางแผนไว้แล้วเราผ่อนได้เดือนละ 15,000 นะครับ อัตราดอกเบี้ยเท่าเดิม 5% มาดูกันครับอย่าลืมเปลี่ยน compound ด้วยเป็น monthly โหมดเป็น N นะฮะ period จะเหลือแค่ 118.44 เดือนเท่านั้นเอง นะเท่ากับว่าถ้าดูทางฝั่งซ้ายเนี่ยนะฮะเราผ่อนตามปกติเลยเป็นกู๊ดกายคนดีของธนาคารหรือธนาคารชอบบ้างนะดอกเบี้ยเต็มๆเนี่ยนะ300เดือนละ 7,500 310 งวดเสียเงินไปทั้งหมด2.7 ล้าน นะครับแต่ถ้าเราผ่อนเพิ่มเป็นเท่าตัว นะเป็น 15,000 เราจะเสียเงินไปแค่ มือล้านเจ็ดเท่านั้นเอง2.7 ล้านกับ 1.7 ล้านนี่ประหยัดดอกเบี้ยไปเกือบล้านนะฮะ ประหยัดดอกเบี้ยไปเกือบล้านนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นคำแนะนำนะครับในการที่เราจะ วางแผนว่าเราจะกู้ซื้อบ้านเท่าไหร่ดีนะฮะถ้าใคร เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใครมีเงิน ต่องวดผ่อนเนี่ยไม่มากพอไม่มากไม่เยอะเท่าไหร่เนี่ยนะฮะเราอาจจะต้องดาวให้มันนานเก็บเงินนานนิดนึงแล้วก็ดาวนานๆนะฮะเราก็กู้ตามทฤษฎีเนี่ยตามแนวคิดเนี่ยนะมันก็จะทำให้เราประหยัดดอกเบี้ยไปได้อภิมหาศาล นะครับ ก็อันนี้นะครับคือส่วนหนึ่งของ หัวข้อเนื้อหาในการบรรยายเรื่องกฎ7ข้อ นะครับขอบคุณมากครับ